เอามาองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นกุฏิที่ ใครไม่อยากโดนตีไม่อยากเข็มจิ้มตูด องคุลิมาล องค์นี้เป็นพระที่ เกิดขึ้นมามีเข็มเออมีดาบ อ่าเรียกว่าสว่างไสว จึงตั้งชื่อว่าอหิงสกะครับ อหิงสกะแปลว่าผู้ไม่เบียดเบียน แต่ว่าพอมาศึกษาเล่าเรียนก็ ลูกศิษย์ อิจฉาแล้วก็ตาร้อน หาวิธีกำจัดองคุลิมาล ก็จึงได้ไปยุแย่อาจารย์ อาจารย์ก็บอกว่ามี วิชา ถ้าใครจบหลักสูตรจะต้องไปเอานิ้วหรือจำกัดคนมา ความหมายก็คือเพื่อจะฆ่าองคุลิมาล แต่ว่า ตอนจริงท่านเป็นชื่อว่าอหิงสกะอหิงสกะ เสร็จแล้วก็พอไป ตัดนิ้วไปฆ่าคนก็ลืม ตัดไปนับไปนับมาลืมสุดท้ายก็เลย ฆ่าแล้วก็เอา เอาเอามามาร้อยใส่คอหรือว่าคุลิมานอุนิอุลินี่ก็คือนิ้วมือนะ องคุลิมานก็ได้ เดินว่าเหลืออีกนิ้วหนึ่งจะครบหนึ่งครบ ก็ แม่พอได้ทราบว่าเขาจะยกกองทัพไปจับจอมโจรองคุลิมาน แม่ก็ไปไปห้าม ด้วยความที่พระพุทธเจ้ากลัวว่าองคุลิมานจะได้ไม่ได้สำเร็จอรหันต์ก็ ไปกัดหน้า พอแม่บอกว่าองคุลิมาลลูกรักเอ้ย องคุลิมาลนี่ฟังไม่รู้เรื่อง พระพุทธเจ้าองคุลิมาลวิ่งจะเอาดาบฟันแม่ อ่า พระพุทธเจ้าก็เหาะตัดหน้าเลย องคุลิมาลก็ใครวะ <laughs> วิ่งตามหยุดก่อนหยุดก่อนพระพุทธเจ้าว่าเราหยุดแล้ว แต่ว่าหยุดยังไงก็ มันตามไม่ทัน ก็คือหยุดจากการทำบาปทำกรรม ก็ทิ้งดาบมะเร็งมะเร็งงับ ก็ขอบวชพอขอบวชไปอยู่ในบ้านไม่ได้เพราะว่ามัน ประชาชน รังเกียจท่านท่านก็ไปอยู่ในป่าสุดท้ายก็ได้สำเร็จอรหันต์ แล้วก็มีวันหนึ่งท่านเข้ามาเพื่อจะ มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่ว่ามีผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะฮะ ก็จะใส่บาตรจะใส่บาตร พอนางก็ก้มๆเงยๆอธิษฐานขอให้ลูกที่ในท้องออกมาอย่างปลอดภัยตัวเองปลอดภัยจากการคลอดบุตร อ่าพอเงยหน้าขึ้นมาอายะ องคุลิมาล ทิ้งขันตกใจวิ่งเข้าไป แต่ว่ามันเข้าไอ้ประตูไม่ได้มันช่องแคบครับก็เลยติดตรงนั้นนะดิ้นเงาเงาเงาอยู่แล้วก็เลยท่านก็บอกว่า ขอให้นางคลอดบุตรอย่าง สะดวกสบายก็คลอดบุตรยะโตหั่งภักขินิอริยชาติยาตโยนะนี่คือเป็นคาถาคลอดบุตรง่ายแต่ว่าเราไม่ต้องไปท่องเราโยมรุ่นนี้